ค่ะ
อยากดูแล้วเหมือนกันอยากให้ดูว่า
อู้เก่งจังเลยยกไปวางไว้ที่โต๊ะยกมาใหม่
อยากเอา
เก็บมาเลยมีอะไรบ้าง
แกะดิแกะเองอะแกะได้ไหม
ไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่
ไม่ได้
เอาไหนลองแกะลองแกะดู
คำว่าพลังบวกนะครับฝากติดตาม
นั่นแหละฉีกอ้าว
สีใจนะครับมารับพลังบวกไปด้วยกันนะครับ
เป็นสายมูเตลูตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะลักกี้นางเอกมิ้นท์ชลิดาและแฟนมิ้นท์กฤตการที่จัดความเชื่อมาแน่นเป๊ะจริงๆล่าสุดโชว์ลีลารำแก้บนอ่อนช้อยจัดเต็มเป็นประสบการณ์ใหม่ของทั้งคู่ที่ได้จากละครดวงแบบนี้ไม่มีจูเลยค่ะ
อ่ะแกะเลยลูกแกะเลย โอ้ใช้มีด ฉลาดมาก
มารำแก้บน
โอ้ใช้มีดตัวเองโอ้เก่งเก่ง
ว่า เราเนี่ย ได้ขอเอาไว้ก็คือสถานที่เป็นที่ทำงานของเรา
โอ้ใช้มีดโอ้ใช้มีดทำอย่างนี้เหรอลูก
มาด้วยมาแก้บนด้วย
ทำไมจะพูดเป็นสาวอย่างเงี้ยจ๊ะเอาพอใส่ชุดแล้ว
มันมันมันเป็นเพราะเสื้อผ้า
โอ้มันเข้า
ใช่
หยิบมากล่องเดียว
และเอาใจแฟนๆละครดวงแบบนี้ไม่มีจูรับชมแบบเต็มอิ่มจุใจสองชั่วโมงเต็มวันจันทร์นี้ค่ะ
หยิบมาหยิบมากล่องนึงแล้วก็ที่เหลือก็ไปเก็บ
เตรียมเอาใจช่วยคู่พระนางไอซ์กับนิชาในละครวาสนารักกับฉากที่ใกล้รุ่งกับกันตพลกลับมาเจอกันในฉากละครซ้อนละครที่ต้องมาเล่นคู่กัน
แม่
อืมใช้มีดอ่ะใช้มีด
ถือเป็นสิ่งที่ท้าทายทุ่มสุดตัวของสาวนิชาเพราะต้องตกลงไปในบ่อใต้น้ำที่มีโคลนดูดและต้องยืมร่างหล่อๆของหนุ่มไอซ์ทั้งปีนทั้งเกาะเอาชีวิตรอดงานนี้ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีเลยค่ะ
ใช้ใช้มีดกรีดกล่อง
นิชาก็แบบว่าแทบจะเหยียบหัวผมนะ
มันไม่มีที่เกาะนอกจากพี่ไอซ์อยู่ตอนนั้นนะคะเราก็เลยปีนเหยียบเขาพี่ไอซ์ขึ้นมา
เราพยายามตีตัวออกห่างจากใกล้รุ่งเราต้องมาร่วมงานด้วยกันทำให้ต้องยิ่งใกล้ชิดมากยิ่งขึ้น
จะได้เห็นกลิ่นอายในการแบบถ่ายทำละครสมัยนั้นด้วยต้องมีตกน้ำมีแบบว่าคลุกดินคลุกโคลนกันขึ้นมาอะไรเงี้ยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เอากล่องไปเก็บเอากล่องนมไปเก็บ
และเมื่อคืนนี้ไทยทีวีสีช่องสามเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิธรรมศพคืนที่สามของแม่ทุมปทุมวดีที่เสียชีวิตด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษและอาการป่วยจากโรค เอ แอล เอส ในวัย เจ็ดสิบสอง
อืม
ปี
พูด
โดยมีคุณประวิตรมาลีนนท์คุณสืมรักษ์ณรงค์วิชัยคณะผู้บริหาร
อ ม
หยิบมากล่องนึง
ผู้จัดนักแสดง ร่วมไว้อาลัยและให้กำลังใจครอบครัวเค้ามูลคดีโดยจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพุธนี้เวลา
อ่ะยกยกนมไปเก็บก่อนยกยกกล่องนมไปเก็บก่อน
ห้าโมงเย็นที่วัดพระศรีมหาธาตุราช ตอนนี้ไปสนุกกับละครเมียอาชีพและแรงปรารถนากันเลยค่ะขอบคุณเสื้อผ้าจาก All Please สวัสดีค่ะ
มี
ก็ปิดฟังอ่ะปิดแล้วอ่ะไปยกยกไปเก็บไว้ที่เดิมลูก
เป็น อ่ะเอาไปจ้ะ
อ่ะเอามีดตัดเอามีดตัด
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชยาภาสุขโสมนัสค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเมย์ อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ครอบครัวหนูก็เป็นครอบครัวเล็กๆค่ะ สนิทกับพ่อมากกว่า แล้วก็ก็ไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ แต่ว่าก็ยังรักกันดีค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากกว่าค่ะ หนูว่ามัน เป็นอะไรที่ดูเป็นตัวหนูมากกว่า เอ็นดู เอ็นดูหนูด้วยนะคะ
จะกินไหมนมอ่ะลูกกินก็แกะมาให้กล่องนึง
ที่ค่ะ
แกะมา
อย่าเย่เย่
รองอธิบดีกรมบัญชีกลางเผยงบประมาณในเดือนกันยายนไม่เพียงพอในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยความพิการ
อ่ะเย็ดเย็ดอ่ะเย็ดก็เอามา
โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต้องจัดสรรเงินเพิ่ม
ชุบสีใช่ไหม
ด้านอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครอง
อะไรนะ
ชุบสี
ท้องถิ่นแจงมีความจำเป็นต้องเลื่อน
ปวดฉี่
Yes.
การจ่ายเงิน
อ่ะเย็ดโอ้ปวด